ฉันไปเล่นด้วยได้ไหมล่ะ
อุ้ยไม่ได้หรอก
ทำไม
เขาต้องให้วัยรุ่นไปเล่น
พี่แต่พี่เลยแล้วนะ พี่เลยแล้ว ใช่ฉันมาไปได้
ไปก็ได้
พี่ ฉันเนี่ย
เงียบเงียบเฮ้ยจะเซอร์ไพรส์สายใจ
ไม่รู้ว่าป่านนี้จะเป็นยังไงบ้างโดนพ่อตีหรือเปล่าก็ไม่รู้
เบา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  ค่อยๆข้ามน้ำ
ใช่อะสิ ถ้าพ่อเขารู้นะโดนตีตายแน่เลย
ฉันก็คิดอย่างนั้นแหละ
ใช่
แต่จะทำยังไงได้ฉันก็อยากเจอเขา
หอ
ระวังระวัง
มหน่อย จะได้ไหม อย่าเพิ่งคิดเหนียวมือ ไปเลยน้องเอ๋ยขอหอมหน่อย
เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว
หอมเบาๆมิให้แก้มเจ้า เป็นรอ
แสดงว่า
ย
วันนี้ไม่โดนตี
ที่หอ มเพียงค่อยๆรับรองว่ารอยไม่มี
หอมหน่อย จะได้ ไหม พูดไม่อยากตายผู้ชายอะไร ไง เป็นเช่นนี้
หอมนิดเดียว อย่าเหนียว ที่มากนักสิ
ใครเล่า เขาจะให้พี่ หอมฟรีไม่มีรับรอ
เอาทำไมอ่ะ
ง หรือว่า พี่คง หอมเรื่อยไป ไม่เคยมีผู้ชายที่คิดจะมา ลองของ
แม้ หากไม่มี สันขอ สมัครจับจองเปิดอกบอกหน่อยเถอะน้อง มีเจ้าของหรือ
อยาก หอมหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยฟังมานี่
ไม่เกรงใจสา
ยิ่งยิ่งตัวเล็กๆอยู่ด้วยโปรดอุทิศแก้มขาวให้สันได้หอม
ว
สักครั้ง
ถึงจะเป็นได้
ไม่ยอมแน่ ง่ายจากนา
ให้หอมแม้เพียงสักครั้ง
ถึงตายก็ยังไม่ลืมหอมเลย
พี่สมพร
จ๋า
วันนี้พี่แอบพ่อหนีออกจากบ้านมาได้ยังไงเนี่ยฮะ
นี่สายใจ
ฮะ
สายใจก็รู้สายใจไม่ต้องถามหรอกเอาเป็นว่าทุกเรื่องที่พี่กล้าทำเนี่ยพี่มีหาทางออกได้เสมอเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย หวังว่า สายใจคนนี้ คงไม่ไปเอวโลดงานสงกรานต์ที่ไหนใช่ไหม
นี่พี่ พูดอย่างก็ตาเห็นเลยพรุ่งนี้ว่าจะไปซะหน่อย
โดนพี่เป่าให้รักเสกให้หลงไปที่เรียบร้อยแล้ว
ใครจะกล้าไปล่ะไม่ไปหรอก
โปรโมทเพลงทุกฉาก
หรือว่า พี่คงหอมได้ไป ไม่ เคยมีผู้ชาย ที่คิดจะมา ลองของ
แม้ หากไม่มี สักของสมัครจับจอ
ปากหวานตลอด
งเปิดอกบอกหน่อยเถิดน้องมีเจ้าของ หรือยัง
หอมหน่อย ไม่เกรงใจสาว
โปรดอุทิศแก้มขาว ให้พี่ได้หอม สักครั้ง
ถึงจะเป็นตา
ไม่ยอมแน่ นายจากนาง
ให้หอมแม้ เพียงสักครั้ง
ถึงตายก็ ยัง ไม่ลืมหอม เลยไม่อ้ามือซะด้วย
รักเจ้าหัวใจ
โอ้โห ของจริงด้วยอ่ะโดนจริงด้วยเนี่ย
อ๋อ
อย่าไปยุ่งกับเขาเขาของไม่ดีแล้ว รับรางวัล รับรางวัลจ้ะ
อ้าวเองเฮง
ฮะ
ช่วงที่พระเอกนางเอกรับรางวัลเฮงเฮง
ทำไมฮะ
บริโภคแม่ตะเคียนเงินตะเคียนทอง
อย่าว่าแฟนฉัน
หัวขาดนั่นแหละ
วันนี้ชุดใหม่ด้วย
เออนี่เป็นไงได้รางวัล
โบใหม่เลย โอ้โหนี่รางวัลเยอะเป็นพิเศษเลย
เขาฝากไว้
เดี๋ยวเกี้ยวเลยเกี้ยวครับ
อ่ะให้ให้ทำให้ทำอะไรนะ
เกี้ยว
โอ้โห
เด้
ฮัลโหล เออเออ ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะน้องจุกโอ้
เฮ ทำไมจับหู
ปากชิบหายเรียกน้องจุก น้องแม่
เอาเอา
เรียกหนูเหรอ
เออไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ
ทำหันมาก่อนบอกเขาเพื่อน
หนูรักกับพี่
จ้ะ
มีแต่ความซื่อสัตย์
อุ้ย
พี่ซื่อเธอสัตย์
ว้าย ไม่ได้
เธอก็เลือกเอาสิเธอจะเป็นกระจงหนหรือว่าสมเสร็จ
ต้องพูดนั่นเลย นั่นเลย
อ๋อสองอย่างเลยใช่ไหมไม่ต้อง
เออ
รูปร่างรูปร่างอย่างนี้ต้องตัวเม่น
ห่วง ฮะ คบคบกับพี่ไม่ต้องห่วงฉันจะไม่ให้เธอทำอะไร
เหรอ
แล้วพี่ก็จะไม่ทำอะไร
อ่ะแล้วจะแล้วจะอยู่กันได้ยังไงอะฮะ
และและ ก็ดูซิว่าจะเอาอะไรแดกกัน
โอ้โห